สวัสดีครับ ร้านดุสิตแทรคเตอร์ลพบุรี วันนี้ก็จะพามาดูรถไถเก่าญี่ปุ่นยังไม่เคยใช้งานในประเทศไทยนะครับ คันนี้เป็นรุ่นยอดนิยมเลยครับ KUBOTA L1-185 ขนาด 18 แรงนะครับ คันนี้สีชุดเปลือกเป็นสีเดิมโรงงานนะครับ แต่ว่าสีตัวมีรอยพ่นเป็นสีเทามาครับ จากญี่ปุ่น รถรุ่นนี้ล้อหน้าจะเป็นยางเบอร์ 6 ขอบ 14 นะครับ ส่วนล้อหลังจะเป็นเบอร์ 8.3 ขอบ 24 สภาพชุดกระโปรงมาก็ยังสีสวยดีครับ ยังไม่ผุ แต่ก็มีร่องรอยถลอกมาครับ ตามอายุการใช้งาน ตัวเบาะก็ยังไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ แต่ว่าขาเบาะหักมาครับ เดี๋ยวทางร้านแก้ไขให้นะครับ คันนี้เป็นฝาไฮดรอลิกธรรมดาครับ จะไม่ใช่ฝาไฟฟ้า แล้วก็ไม่มีระบบมาโลเมติกมานะครับ ก็จะใช้งานง่ายครับสำหรับคนที่ไม่ต้องการระบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็คันนี้จะเป็นพวงมาลัยธรรมดานะครับ จะไม่ใช่พวงมาลัย power แต่ระบบพวงมาลัยของรถรุ่นนี้มันจะมีกระปุกทดกำลังมาแล้วครับ มันก็เลยจะไม่ค่อยหนักมากนะครับ ถ้าไม่ไปใส่อุปกรณ์พวกใบดันหรือชุดตักหน้านะครับ ก็ใช้งานได้ปกติ ส่วนระบบเกียร์ก็เป็นเกียร์ shuttle ครับ 4 เกียร์เดินหน้า 4 เกียร์ถอยหลัง ส่วนระบบ four wheel ก็มีตัวช่วยเลี้ยววงแคบมาด้วยครับ ตัวเครื่องยนต์ก็ยังสมบูรณ์ดีครับ ยังสตาร์ทติดง่าย เพราะว่าเป็นเครื่อง direct ครับ จะสตาร์ทติดง่ายมาก ไม่ต้องเผาหัว คันนี้เรือนไมล์วิ่งอยู่ 1,146 ชั่วโมงนะครับ ก็ยังถือว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ราคาและรายละเอียดเบื้องต้นของรถคันนี้นะครับ ผมแจ้งไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมครับ ราคาที่แจ้งไว้ก็จะเป็นเฉพาะตัวรถก่อนนะครับ จะไม่มีอุปกรณ์อะไรแถมให้ เพราะว่าเป็นรถเก่าญี่ปุ่นครับ ไม่ใช่รถเก่าบ้าน ก็เลยจะไม่มีอุปกรณ์อะไรแถมให้นะครับ คันนี้สภาพเครื่องยนต์ก็ยังค่อนข้างสวยครับ ตัวกรองมาสภาพใหม่มาก แบตเตอรี่ก็เป็นแบตเดิมมาจากญี่ปุ่นเลยครับ ตัวหม้อน้ำก็ยังไม่มีรอยรั่วซึมให้เห็นนะครับ ตัวเครื่องยนต์ก็ยังสมบูรณ์ดีครับ ยังเร่งติดมืออยู่ ตัวปั๊มยังไม่มีปัญหานะครับ ส่วนระบบไฮดรอลิกก็ยังใช้งานได้ปกติครับ ยังยกขึ้นวางลงได้ปกตินะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ แวะมาชมรถได้ที่ร้านดุสิตแทรคเตอร์ลพบุรี ตั้งอยู่บนถนนเส้นลพบุรีเขื่อนป่าสักครับ หรือว่าจะ add ไลน์โทรมาสอบถามกันก่อนได้ครับ ที่เบอร์ 0851797326 ก็จะเป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ